สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For อีกครั้งนะครับ และแล้วเหตุการณ์ที่เราคาดไว้ฮะก็เกิดขึ้นนะครับ เวลาเที่ยงคืนนะ กดเข้าเกม Rov มาครับกำลังจะขึ้นนอนแล้วเนี่ยอาบน้ำผมเปียกๆนะฮะก็ skin ด้วงเข้ามาครับ เป็น skin Valor Pass ที่ปกติของไทยเนี่ยเขาจะมาสองเดือนครั้งนะแต่เมืองนอกเขาจะแบบเดือนละครั้งอะไรครับ ก็เอามาขายนะครับ จะไปเหลืออะไรล่ะ มาพร้อมกล่องหนึ่งคูปองนะครับ ก็คือราคามันเนี่ยคือสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราควรจะสุ่มหรือเราควรจะซื้อสดนะครับ แต่ว่าโดยปกติเนี่ยผมซื้อสดอยู่แล้วเนาะอ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมลองไปวิเคราะห์ rate มันก่อนนะครับอ่าไปดูกันเลยฮะ แล้วเดี๋ยวจะมีรีวิวเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ แต่ว่าขออภัยด้วยครับ เพราะว่ากำลังจะนอนแล้วเลยไม่ได้รีวิวการเดินเกมแน่ๆครับอ่าเดี๋ยวไปดูตรง item นะครับว่ามันหนึ่งคูปองนะ แต่ว่าโอกาสเนี่ยมันคือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แปลว่าคุณต้องซื้อ สี่ร้อย กล่องนะ เพื่อที่จะได้ สองเก้าเก้า ซึ่งไม่คุ้มอะด้วย stat ทั้งหลายแหละนะ เอาอะไร เอาไปทำอะไรอะเพชรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่สำหรับผมมองว่านะครับสำหรับคนที่ ไอ ดี ใหม่นะ ได้อยู่นะครับ เพราะว่าไอตัวชิ้นส่วน skin กับชิ้นส่วนฮีโร่เนี่ย คุณเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นฮีโร่ได้นะ ก็พอได้อยู่ครับ ไม่ไม่แย่แต่ว่าไม่ดีครับ ไปครับผมไม่ชอบเสี่ยงเนาะ กดไปเลยดีกว่าสดๆนะครับ โอเค ผมมีบัตรลดสองร้อยแต่ว่ามันน่าจะใช้ไม่ได้หรือเปล่านะแต่ลองดูกันนะครับ จริงๆด้วย ไปแล้วฮะสองร้อยเก้าสิบเก้านะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปรีวิวเพื่อความรวดเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมไปทำกิจกรรม Subscriber นะครับ คือตอบแบบสอบถามข้างล่าง description ของวิดีโอนี้นะครับ ก็จะลุ้นรับคูปองนะ พูดทุกคลิปนะครับ ก็นั่นแหละฮะ Subscribe แล้วไปตอบแบบสอบถามแค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวรอ หนึ่งพัน Subscriber ก็จะมาแจกนะครับ นี่เป็นรูปหน้าปก เดี๋ยวไว้มารีวิวกันฮะ เมื่อมีโอกาสนะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์เลย เดาว่าอันนี้เดาว่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนแต่ไม่มีท่าวาร์ปเพราะว่ามันคือ Valor Pass อะเนาะ ก็ตามเรื่องตามราวไปนะครับ เดี๋ยวผมขอกดอมตะ แล้วก็cooldown แล้วก็ไปเลย Let's go อัดแล้วก็ได้นอนนะฮะ skill หนึ่งเนี่ย อ่า skill สองฮะมีเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆไอตัว เอ ไอ ซี อะไรอะสวยกว่านะครับ ก็ปล่อยเป็นแมงสีม่วงฮะ แล้วก็บินนะ กางปีกสยายสีม่วงกระทืบเข้าไปครับ อ่า อย่าพึ่งนะครับ โอเค นี่ก็กางปีกแล้วก็ปึ้งเข้าไปฮะ แล้วก็มาดูทาวาร์ปกันนะครับ เหงาเงาครับ น้อง Snowman Do you wanna be a snowman? ลงบินอยู่ที่ครับ ปึ้งโอเคนะครับนี้ก็ หมดนะครับ สวยใช้ได้ครับสองร้อยเก้าสิบเก้านะแต่ว่าเอาจริงๆถ้าไม่รีบก็รอแบบพวกกิจกรรมคัมภีร์ขั้นสูงก็ได้นะครับแต่ว่าก็ผมก็มาทำให้ ให้ทุกคนดูนะครับ อ่ะโอเคไงก็ไปแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ